สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการ สินค้าชิ้นแรก จี้ทรงกลมตัว S งานลงยา งานมือหนึ่ง เรือนทอง 90 หนัก 7.6 กรัม ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.9 เซน ขั้วจี้กว้าง 5 มิล ราคา 19,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานลงยาที่ทำออกมาได้สวยมากค่ะ โดยทำอักษรตัว S บนงานลงยาสีแดง และทำรัศมีออกมาด้วยงานลงยาสีขาว หน้างานขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10 บาท ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยเด่น เหมาะกับผู้ที่ชอบงานสไตล์เท่ๆ งานตัวอักษรก็เป็นที่นิยมในงานจิวเวลรี่ค่ะ ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยเด่นสะดุดตา ขั้วจี้กว้างถึง 5 มิล สามารถใส่กับสร้อยคอ 18K choker หรือเชือกก็สวยคนละสไตล์กันค่ะ สร้อยข้อมือทับทิมประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 26.4 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 60 เม็ด รวม 1.20 กะรัต ทับทิมแอฟริกา 10 เม็ด หน้ากว้าง 0.9 เซน ยาว 17 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 68,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ค่ะ หน้างานกว้างเกือบ 1 เซน และใช้ทองหนัก ทับทิมแอฟริกาแต่ละเม็ดเนื้อใส สีชมพูหวานฉ่ำ เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาจะดูเด่นสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาวเล่นไฟดี หากทางร้านไม่ได้ระบุว่าเพชรกุหลาบ หมายถึงเพชรเกสรเพชรสมัยใหม่ค่ะ แหวนไพลินล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.07 กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ 4 ตัง 14 เม็ด รวม 0.56 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 57 ราคา 31,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำไพลินหลังเบี้ยมาประดับและล้อมด้วยเพชร ไพลินมีตำหนิที่ผิวหน้านะคะ แต่เป็นงานที่เพชรสวย setting ดูเรียบร้อยดีค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชรแชปเปอร์ เรือนทอง 18K หนัก 6.95 กรัม ประดับเพชรกลม 1 ตัง 7 เม็ด และเพชรแชปเปอร์ 3 ตัง 8 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.31 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 2 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 5,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ setting สวยมากค่ะ โดยการนำทับทิมพม่าเจียระไนทรงมาคีมาประดับ 6 เม็ด นำเพชรกลมและเพชรแฟนซีมาประดับร่วมด้วย เป็นงานดีไซน์สวยและดูทันสมัยค่ะ ทับทิมและเพชรเล่นไฟดีค่ะ แหวนเพชร เรือนทอง 18K หนัก 7.22 กรัม ประดับเพชรแนวกลาง ขนาด 30 ตัง 4 เม็ด รวม 1.20 กะรัต ขนาบด้วยเพชรบริวาร 1 ตัง 22 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.42 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.1 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 58,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนแถวที่ดีไซน์สวยค่ะ เพชรขาวเล่นไฟดี นำเพชรเม็ดใหญ่มาประดับแนวกลางแบบฝังหุ้ม ขนาบด้วยเพชรบริวาร เป็นงานเพชรเยอะใส่แล้วดูหรูค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพอริดอต เรือนทอง 18K หนัก 4.15 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 5 ตังและเพชรบริวารอีก 14 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.20 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 19,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยโดยการนำพลอยสองสีมาประดับร่วมกัน และฝังเพชรที่ขาวไฟดี เป็นงาน setting ที่ดูสวยไม่จำเจ สีของพลอยดูตัดกันเข้ากันดี งานดีไซน์สวยแปลกตาชวนมองค่ะ แหวนเพชรลายไขว้ เรือนทอง 18K หนัก 6.43 กรัม ประดับเพชร 12 ตัง 4 เม็ด และบริวารอีก 33 เม็ด 0.50 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.98 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 1.1 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 32,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวยขาวไฟดีค่ะ โดยการนำเพชรมาประดับกระจุกตรงแนวกลาง บ่าประดับลายไขว้ฝังเพชร2แนว เป็นงานที่ใส่ประดับแล้วเพชรดูเต็มหน้านิ้วค่ะ แหวนดอกไม้เพชรลูกโลกแบบรองซับ เรือนทอง 18K หนัก 3.46 กรัม หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 1.6 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 11,000 บาท งานโบราณแบบนี้มักจะเห็นเป็นเพชรซีกแบบรองซับ แต่งานชิ้นนี้โดดเด่นตรงใช้เพชรเหลี่ยมลูกโลกประดับแบบรองซับ เป็นงานโบราณแท้ที่ก้านแหวนมาในสภาพสมบูรณ์ หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับกับชุดไทยแล้วดูสวยลงตัว หรือนำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็ดูสวยคลาสสิกดีค่ะ เพชรลูกโลกแต่ละเม็ดเล่นแสงล้อไฟดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายต่างหูเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 16.73 กรัม ประดับเพชรเม็ดละ 5 ตัง 2 เม็ด 3 ตัง 58 เม็ด และ 2 ตัง 32 เม็ด และเพชรบริวาร ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 3.17 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 5 เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา 104,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ที่ดีไซน์สวยค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาวเล่นไฟดี เป็นงานที่ใช้ทองหนักมากกว่า 1 บาท และประดับเพชรถึง 3 กะรัตกว่า หน้างานขนาดใหญ่นำมาใส่แล้วดูสวยเด่นสะดุดตา การดีไซน์ชิ้นงานเป็นตุ้งติ้งทำให้ชิ้นงานดูสวยน่ารักมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ